สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาดูสินค้านะครับ ผมได้ทำการสั่งสินค้าไปก็คือเป็นล้อฮับมอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์ แรงดันโวลต์อยู่ที่ หกสิบ โวลต์นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็จะเอามาเป็นตัวอัปเกรดของรถมอเตอร์ไซค์โซนิกไฟฟ้าที่ผมได้ทำการประกอบไปก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการใช้มอเตอร์ brushless นะครับ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ไปนะครับ แล้วก็รอบนี้จะจัดให้เขามีกำลังที่แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนจะแรงขึ้นแค่ไหนก็ติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถทำการสั่งหรือจองหรือสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ แต่สินค้าเป็น pre-order นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ